สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาสอนการสร้างแผนภูมิหรือกราฟนะคะอ่าอย่างแรกเลยนะคะ เราไปที่แทรกค่ะ คลิกไปหนึ่งทีนะคะ แล้วก็มาที่แผนภูมิค่ะ มันจะขึ้นแทรกแผนภูมิมานะคะ เป็นหน้าต่างแทรกแผนภูมิ ตรงนี้ก็จะเป็นอ่าลักษณะแผนภูมิต่างๆนะคะ เราไปที่คอลัมน์ค่ะ แล้วก็พอคลิกที่คอลัมน์นะคะ ก็จะเป็นรูปแบบคอลัมน์ต่างๆนะคะ นี่ค่ะ เราเลือกแผนภูมิที่ต้องการนะคะ แล้วก็กดตกลงนะคะ พอกดตกลงปุ๊บนะคะ แผนภูมิก็จะขึ้นมาแบบนี้นะคะ แล้วก็ข้างบนนะคะจะเป็นเหมือน Excel นะคะ เราก็สามารถใส่ข้อมูลไปได้เลยนะคะ ตรงนี้ ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการสร้างแผนภูมิหรือกราฟนะคะ ขอบคุณค่ะ